กลับมาติดตามสนามข่าวท้องถิ่นค่ะ คณะรัฐมนตรีรับทราบข้อห่วงใยจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการเร่งผลักดันมาตรการส่งเสริมคนพิการเข้าสู่ตลาดแรงงานตามพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. 2550 ค่ะ คณะรัฐมนตรีได้มีมติรับทราบผลการปฏิบัติตามกฎหมายการจ้างงานคนพิการในหน่วยงานรัฐประจำปี 2566 ถึง 2567 ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เสนอรายงานผลการดำเนินงาน พบว่าในปี 2566 หน่วยงานรัฐมีผู้ปฏิบัติงานรวม 1.89 ล้านคน จำเป็นต้องจ้างคนพิการ 18,996 คน แต่มีการจ้างจริงเพียง 3,824 คน หรือร้อยละ 20.13 ขณะที่ในปี 2567 มีผู้ปฏิบัติงาน 1.86 ล้านคน ต้องจ้างงานคนพิการ 18,621 คน โดยมีการจ้างจริง 4,692 คน หรือร้อยละ 25.20 ซึ่งยังต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. 2550 และการแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2556 ที่กำหนดให้หน่วยงานรัฐและนายจ้างจ้างคนพิการในอัตรา 100 ต่อ 1 คน ดังนั้นรัฐบาลจึงมอบหมายให้หน่วยงานรัฐที่มีจำนวนพนักงานตั้งแต่ 100 คนขึ้นไปเร่งรัดดำเนินการให้ครบถ้วนตามกฎหมายภายในปี 2568 และจัดทำรายงานการจ้างคนพิการประจำปีให้กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเพื่อต่อยอดการส่งเสริมให้คนพิการมีอาชีพมีรายได้สามารถเลี้ยงดูครอบครัวและใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนบุคคลทั่วไปลดความเหลื่อมล้ำและเสริมสร้างความมั่นใจในคุณค่าของคนพิการ